ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านเข้าสู่การประชุมสามัญประจำปี 2565 ของสมาคมตัวแทนขนส่งสินค้าทางอากาศไทยค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นายกสมาคมและกรรมการบริหารสมาคม ได้ดำเนินกิจกรรมตามวัตถุประสงค์การจัดตั้ง และวิสัยทัศน์ที่ว่า สมาคมตัวแทนขนส่งสินค้าทางอากาศไทย เป็นองค์กรที่ให้การส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมตัวแทนขนส่งสินค้าทางอากาศ ให้มีขีดความสามารถในการแข่งขัน รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม รวมถึงการมีพันธกิจที่มุ่งมั่น ลงมือทำเพื่อให้สมาคมบรรลุตามวัตถุประสงค์ โดยได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์ทั้ง 5 ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 ส่งเสริมภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือขององค์กร พร้อมทั้งสร้างความเชื่อมั่น และการเป็นที่ยอมรับในระดับประเทศและระดับสากล สมาคมทาฟ่าได้รับรางวัลสมาคมการค้าดีเด่นต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2560 ถึงปี พ.ศ. 2563 และในปี พ.ศ. 2564 ถึง พ.ศ. 2565 ได้รับรางวัลสมาคมการค้ายอดเยี่ยม 2 ปีติดต่อกัน โดยรางวัลดังกล่าว ทางสมาคมผ่านเกณฑ์ทั้ง 4 มิติได้แก่ มิติที่ 1 ผลสำเร็จตามพันธกิจ มิติที่ 2 ความสามารถในการบริหารจัดการ มิติที่ 3 ด้านคุณภาพการให้บริการ และมิติที่ 4 ด้านการพัฒนาองค์กร ซึ่งในปีนี้สมาคมจะส่งผลงานเข้าร่วมประกวดอีกครั้ง เพื่อเป็นการตอกย้ำความเป็นเลิศในการบริหารจัดการ และมาตรฐานในการดำเนินงานของสมาคม เพื่อประโยชน์สูงสุดของสมาชิก ทางสมาคมได้รับเกียรติจากคณะกรรมาธิการคมนาคมวุฒิสภา รับเชิญขึ้นเป็นวิทยากรในการเสวนา หัวข้อ ก้าวสู่ทศวรรษที่ 3 นโยบายน่านฟ้าเสรีของไทยจะเป็นอย่างไร ซึ่งในงานนี้ท่านนายกสมาคม คุณนิธิธร ได้แสดงทัศนะเกี่ยวกับผลดี และแนวโน้มในการขนส่งสินค้าทางอากาศ จากการเปิดน่านฟ้าเสรีของไทย ในงานนี้ท่านนายกสมาคมได้ขึ้นรับโล่เกียรติยศ จากพลเอกยอดยุทธบุญญาธิการ ประธานคณะกรรมาธิการคมนาคมวุฒิสภาด้วย ในปี 2565 ทางสมาคมได้รับเชิญเพื่อเป็นตัวแทนผู้ประกอบการและสมาคมในประเทศไทย เข้าร่วมการประชุม APEC SME ตลอดทั้งปี โดยมีการเสวนาผ่านช่องทางออนไลน์ 4 ครั้ง และการประชุมพบปะกับตัวแทน SME ที่ได้รับคัดเลือกจากแต่ละเขตเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ในเดือนกันยายน 2565 ที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในหัวข้อ Understanding Multinational Enterprise Requirements for Suppliers and Partners ในงานนี้ท่านนายกสมาคมได้กล่าวถึงสถานการณ์การขนส่งสินค้าทางอากาศในช่วงการระบาดโควิด-19 ผลกระทบที่อาจจะมีต่อ SME และแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเลือกใช้การขนส่งของผู้ประกอบการในอนาคตอันใกล้ คณะทำงาน APEC SME ได้รวบรวมผลการเสวนาในครั้งนี้นำเสนอต่อ APEC คณะใหญ่ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาและสนับสนุนกิจการ SME ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกต่อไป ทางสมาคมได้เข้าร่วมประชุมประจำปีในฐานะสมาชิกของสมาคม FAPA Federal of Asia Pacific Air Cargo Associations เพื่ออัปเดตประเด็นปัญหา และหารือแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันกับสมาชิก ซึ่งเป็นตัวแทนจากสมาคมการขนส่งสินค้าทางอากาศของแต่ละประเทศ ไม่ว่าจะเป็น สิงคโปร์ บรูไน มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ อินเดีย บังคลาเทศ ศรีลังกา ไทเป เป็นต้น ในงานนี้ผู้จัดการสมาคมได้นำเสนอประเด็นการเรียกเก็บ Bank Guarantee เพิ่มเติมของ IATA กับ Freight Forwarders ในไทย ที่มียอดขายเพิ่มขึ้นในช่วงการระบาดของโควิด-19 รวมถึงเรียกร้องให้มีการประสานงานไปยัง IATA เพื่อทบทวน Financial Criteria ในการเรียก Bank Guarantee ดังกล่าว ให้มีหลักการที่ชัดเจน เพื่อป้องกันการเกิด Default หรือข้อขัดข้องในการดำเนินงานของ Freight Forwarder ในอนาคต นำมาซึ่งการประสานงานกับ IATA สิงคโปร์ และการแก้ไขเรื่องดังกล่าวในเวลาต่อมา สืบเนื่องจากการประชุม FAPA ที่สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสมาชิก ACAAI หรือ The Cargo Agent Association of India ได้มาจัดการประชุมประจำปีของสมาคมที่ประเทศไทย ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2565 โดยขอให้ทางสมาคมทาฟ่าเข้าร่วมในกิจกรรม Business Matching โดยท่านนายกสมาคมได้นำเสนอประวัติความเป็นมา และบทบาทของสมาคมทาฟ่าในประเทศไทย ให้กับสมาชิกที่เข้าร่วมกว่า 120 ท่านได้รับทราบ และเข้าร่วมการจับคู่ทางธุรกิจ โดยมีสมาชิกของสมาคมทาฟ่าเข้าร่วมด้วย ยุทธศาสตร์ที่ 2 สนับสนุนสมาคมและสมาชิกให้เข้าไปมีส่วนร่วมทำงานกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรต่างๆ เพื่อผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการขนส่งสินค้าทางอากาศ นับเป็นยุทธศาสตร์ที่กรรมการบริหารสมาคมดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยในปี 2565 ท่านนายกสมาคมได้เข้าร่วมการนำเสนอผลการศึกษา เรื่องมาตรการส่งเสริมและเพิ่มศักยภาพการขนส่งสินค้าทางอากาศของไทย ของคณะกรรมาธิการการคมนาคมวุฒิสภา ที่ท่านนายกสมาคมได้รับแต่งตั้งให้เป็นคณะทำงานในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิร่วมในการศึกษาดังกล่าว เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานพัฒนาประเทศต่อไป ทางสมาคมยังได้รับเชิญจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ เข้าร่วมเป็นคณะทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาการส่งออกผลไม้ไปยังประเทศจีน โดยท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ เป็นประธานในที่ประชุม แต่งตั้งคณะทำงานย่อย เพื่อดำเนินการจัดทำมาตรการบริหารจัดการผลไม้ ซึ่งต่อมาได้มีการติดตามและเยี่ยมชมการปฏิบัติการเที่ยวบินที่ขนส่งผลไม้ส่งออก ตามโครงการความร่วมมือส่งเสริมการขนส่งผลไม้ทางอากาศ โดยมีท่านนายกสมาคมให้การต้อนรับ และเดินบรรยายกิจกรรมภายในคลังสินค้า ร่วมกับผู้บริหารคลังสินค้าการบินไทย สนามบินสุวรรณภูมิ เมื่อเดือนพฤษภาคม 2565 อีกทั้งยังมีโครงการต่อเนื่องในการจัดเสวนา หัวข้อขนส่งสินค้าทางอากาศ ทางเลือกของผู้ส่งออกผลไม้ ในเดือนมิถุนายน 2565 เพื่อให้นำเสนอข้อมูลและแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกับผู้เข้าร่วมเสวนาอีกด้วย ในปีที่ผ่านมา สมาคมได้รับเชิญเพื่อร่วมเป็นสักขีพยานในความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นพิธีลงนามข้อตกลง เชื่อมโยงข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ ระหว่างสำนักงานปปส.กระทรวงยุติธรรม กับกรมศุลกากร เป็นการลงนามความร่วมมือการอำนวยความสะดวกในการขออนุญาตส่งออกพืชกระท่อม ที่ภาครัฐได้มีระบบ One Stop Service ยื่นบริการเพียงจุดเดียว เพื่อเป็นการประหยัดเวลาในการจัดทำเอกสาร เป็นการเตรียมพร้อมการส่งออกผลิตภัณฑ์พืชกระท่อม รวมถึงการร่วมเป็นสักขีพยานในงานประกาศความสำเร็จ e-Phyto เชื่อมต่อคู่ค้า พาไทยเชื่อมโลก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาและเชื่อมต่อระบบ National Single Window ของไทยอีกด้วย อีกกิจกรรมที่เป็นการผลักดันประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการขนส่งสินค้าทางอากาศที่สำคัญของสมาคมคือ ความร่วมมือในการพัฒนาระบบการตรวจสอบสินค้าเกษตรก่อนส่งออก นั่นก็คือ โครงการจัดตั้งสถานที่สำหรับเตรียมสินค้าเกษตร และสินค้าเน่าเสียง่าย ผ่านช่องทางพิเศษหรือ PPL โดยเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา อธิบดีกรมวิชาการเกษตร นายรพีพัฒน์ จันทรศรีวงศ์ นำทีมผู้บริหารกรมวิชาการเกษตร และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานกรมวิชาการเกษตรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เข้าเยี่ยมชมพื้นที่ รวมทั้งหารือความคืบหน้าการย้ายเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ในพื้นที่แวร์เฮาส์ 4 สนามบินสุวรรณภูมิ ในงานนี้ท่านนายกสมาคมและกรรมการบริหารสมาคม ร่วมเข้าต้อนรับและนำเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติงานจริงของโครงการดังกล่าว ร่วมกับทีมงานจากบริษัทการท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน สมาคมผู้ประกอบการพืชผักผลไม้ไทย และบริษัท AOTTO เข้าร่วมในครั้งนี้ด้วย ทางสมาคมยังมีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมกับภาคธุรกิจ เช่น สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย นำโดยท่านนายกสมาคม เข้าร่วมงานไทยลาว Business Talk and Networking ที่ทางสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยจัดขึ้น เพื่อพัฒนาการเชื่อมโยงระหว่างไทยและสปป.ลาว โดยในงานนี้มีทั้งภาครัฐและเอกชนของไทยและลาวเข้าร่วม นอกจากนี้สมาคมยังได้รับเชิญจากผู้บริหารระดับสูงของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เข้าพบเพื่อหารือแนวทางการดำเนินธุรกิจการขายสินค้าและพัสดุภัณฑ์ทางอากาศ โดยท่านนายกสมาคมได้ให้ความเห็นและข้อมูลสภาพตลาดและความต้องการในเรื่องของการขนส่งสินค้าทางอากาศ เพื่อให้ผู้บริหารได้เห็นภาพโดยรวมของการดำเนินกิจกรรมการขนส่งสินค้าทางอากาศของประเทศไทย เพื่อประโยชน์ในการดำเนินการให้สายการบินของไทย สามารถเป็นผู้นำในการขนส่งของภูมิภาคได้ ยุทธศาสตร์ที่ 3 ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพบุคลากร ตามมาตรฐานวิชาชีพ ด้านการขนส่งสินค้าทางอากาศ พร้อมทั้งให้ความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาในการผลิตบุคลากร สาขาการขนส่งสินค้าทางอากาศ ปีที่ผ่านมา สมาคมได้ดำเนินการลงนาม MOU กับสถาบันการบินพลเรือน เพื่อวัตถุประสงค์ในการร่วมพัฒนาบุคลากร ในอาชีพการขนส่งสินค้าทางอากาศ โดยทางสมาคมจะให้การสนับสนุนวิทยากรผู้มีประสบการณ์ รวมถึงการจัดกิจกรรมทางวิชาการ เพื่อเป้าหมายในการพัฒนาบุคลากรที่มีคุณภาพร่วมกัน นอกจากนี้ทางสมาคมให้ความร่วมมือในการตอบรับการเป็นวิทยากรรับเชิญ และอาจารย์พิเศษจากหลายสถาบัน ไม่ว่าจะเป็น มหาวิทยาลัยศรีปทุม มหาวิทยาลัยธนบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหัวใจของการขนส่งสินค้าทางอากาศ รวมถึงองค์กรชั้นนำของประเทศ อย่างบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ที่ให้ทางสมาคมจัดทำหลักสูตร Air Cargo Industry and its Value Chain เพื่อฝึกอบรมให้กับพนักงาน ฝ่ายพัฒนาธุรกิจโลจิสติกส์ และโครงสร้างพื้นฐาน เป็นการพัฒนาและให้ความรู้กับบุคลากร เพื่อมองหาแนวทางในการดำเนินธุรกิจใหม่ๆอีกด้วย ในช่วงเวลาที่โควิด-19 ยังแพร่ระบาดอยู่นั้น การจัดการหลักสูตรฝึกอบรมของทางสมาคม ที่ร่วมกับการบินไทย หรือบริษัทไทยไฟลท์เทรนนิ่ง บางคลาสต้องมีการปรับรูปแบบการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์ เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ และเพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของเชื้อโควิด-19 โดยสมาคมได้เปิดหลักสูตรฝึกอบรมตามปกติ ได้แก่หลักสูตร Dangerous Goods Regulation Training Course จำนวน 9 ครั้ง Recurrent DGR Category 6 1 ครั้ง Basic Air Cargo Tariff 2 ครั้ง และหลักสูตรใหม่ Air Cargo Load Handling ที่ได้รับผลตอบรับดีเยี่ยมจากผู้เข้าเรียนว่ามีความเหมาะสมสำหรับผู้ที่ต้องการทำความเข้าใจกับกระบวนการทำงานของการขนส่งสินค้าทางอากาศจำนวน 1 ครั้ง และเนื่องจากการดำเนินกิจกรรมทางธุรกิจของสมาชิกไม่เคยหยุดนิ่ง ทางสมาคมตระหนักดีถึงหัวข้อและกฎระเบียบใหม่ๆ ที่กำลังจะบังคับใช้ และหัวข้อที่สมาชิกให้ความสนใจ เพื่อให้สมาชิกของเราทันต่อเหตุการณ์ และมีแนวทางในการดำเนินกิจกรรม สมาคมจึงจัดให้มีการแบ่งปันความรู้หรือ Knowledge Sharing ในรูปแบบออนไลน์ โดยเชิญวิทยากรผู้มีความรู้เกี่ยวกับหัวข้อที่น่าสนใจ เช่น กฎหมายนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล การใช้งานเว็บพอร์ทัลของ IATA การเปลี่ยนรูปแบบการฝึกอบรม Dangerous Goods เป็นรูปแบบ Competency Based Training and Assessment เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับสมาชิกและผู้เกี่ยวข้อง ให้สามารถดำเนินกิจกรรมและธุรกิจเป็นไปอย่างราบรื่น กิจกรรมกับทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชน ในปีที่ผ่านมา สมาคมได้มีการหารือและดำเนินการทบทวนรายละเอียดเนื้อหาของมาตรฐานอาชีพ เพื่อให้สอดคล้องกับอาชีพของสมาชิกที่ดำเนินกิจกรรมทางอากาศเป็นหลัก และให้สอดคล้องตามกรอบคุณวุฒิวิชาชีพทั้ง 8 ระดับ โดยในปี 2565 ทางสมาคมได้จัดการทดสอบเพื่อรับรองมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพในรูปแบบออนไลน์ ในระดับ 2-4 จำนวน 15 ท่าน และเทียบโอนประสบการณ์หรือ REX ในระดับ 3-5 จำนวน 21 ท่าน ยุทธศาสตร์ที่ 4 ขยายความร่วมมือและสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดี เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของสมาชิกกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในอุตสาหกรรมการขนส่งสินค้าทางอากาศให้เชื่อมโยงอย่างไร้รอยต่อ โดยทางสมาคมเข้าสวัสดีปีใหม่ เพื่อพบปะผู้บริหารขององค์กรต่างๆ และเข้าร่วมงานที่จัดโดยองค์กรภาครัฐและเอกชน ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจกรรมการขนส่งสินค้าทางอากาศ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีและความร่วมมือกันในอนาคต อาทิ กระทรวงคมนาคม กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานในสังกัด กรมศุลกากร กระทรวงการคลัง บริษัทการท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน ท่าอากาศยานอู่ตะเภา ระยองพัทยา บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน บริษัทอู่ตะเภาอินเตอร์เนชั่นแนลเอวิเอชั่นจำกัด หรือ UTA ยุทธศาสตร์ที่ 5 กระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างสมาชิกกับสมาคมทาฟ่า และจัดกิจกรรมเสริมสร้างความสามัคคี ในปี 2565 กรรมการบริหารสมาคมได้มีมติเพื่อจัดกิจกรรมทาฟ่าไนท์ 2022 ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้ผลตอบรับการเข้าร่วมทั้งของสมาชิกและหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเป็นอย่างดี โดยมีจำนวนผู้เข้าร่วมทั้งสิ้นกว่า 500 ท่าน จากบริษัทสมาชิก 109 บริษัท และหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้อง 34 หน่วยงาน ซึ่งในงานนี้นอกจากจะได้รับความสนุกสนาน กระชับความสัมพันธ์ ยังได้ร่วมทำบุญด้วยการบริจาคกับมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ และโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา บ้านเด็กตาบอดผู้พิการซ้ำซ้อนอีกด้วย โครงการเยี่ยมเยือนสมาชิกที่ดำเนินมาตั้งแต่ปี 2564 และหยุดไปในช่วงการระบาดของโควิด-19 ในปีนี้ทางสมาคมได้ดำเนินการเยี่ยมเยียนสมาชิกต่อเนื่อง โดยได้เยี่ยมสมาชิกแล้วทั้งหมด 56 บริษัท โครงการทาฟ่าปันรักปันสุข ในปี 2565 ทางสมาคมได้เป็นตัวกลางในการรวบรวมปฏิทินใช้แล้ว จากสมาชิก เพื่อบริจาคให้กับมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เพื่อใช้ในการพิมพ์หนังสืออักษรเบรลล์เพื่อผู้พิการทางสายตา โดยในวันที่นำปฏิทินไปบริจาค ได้เยี่ยมชมการเรียนการสอนภายในมูลนิธิ และได้รับทราบถึงความต้องการในการใช้สมุดจดอักษรเบรลล์ที่เราสามารถผลิตได้เอง โดยใช้กระดาษ A4 ที่ใช้แล้วหนึ่งหน้า จึงจะนำมาขยายผลให้สมาชิกได้มีส่วนร่วมในการทำสมุดจดอักษรเบรลล์ไปบริจาคเป็นโครงการต่อเนื่องในปี 2566 ด้วย โครงการวันจิตอาสาทาฟ่า ปลูกต้นไม้อนุรักษ์ป่าชายเลน ณ ทุ่งโปรงทอง ปากน้ำประแส อำเภอแกลง จังหวัดระยอง กิจกรรมนี้ทางสมาคมเริ่มจากการทำกิจกรรมของเจ้าหน้าที่ ร่วมกับคณะกรรมการบริหารสมาคม เพื่อเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ และการกระชับความสัมพันธ์ในทีมงาน เมื่อได้ลงพื้นที่ปฏิบัติงานจริง ท่านนายกสมาคมและคณะกรรมการมีความเห็นว่า สมาคมควรจะมีกิจกรรมจิตอาสา เพื่อให้สมาชิกได้มีส่วนร่วมในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และได้ทำความรู้จักกันในระหว่างบริษัทสมาชิก จึงได้อนุมัติโครงการทาฟ่าจิตอาสา เพื่อให้สมาชิกได้เข้าร่วมอีกครั้งในเดือนมีนาคม 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งผลตอบรับของกิจกรรมนี้เป็นที่ชื่นชอบของผู้เข้าร่วม และอยากให้มีกิจกรรมนี้อีกในอนาคต